โซเชียลแตก ซงเยคโยเจนนี่BLACKPINKในงาน Met Gala สวยฟาดแพ็คคู่ ทำเอาโซเชียลแทบแตกกันเลยทีเดียว เมื่อสองซุปตาดังจากเกาหลีใต้อย่าง ซงเยคโย ซองไฮเคียว และเจนนี่BLACKPINKโคจรมาเจอกันในงานระดับโลก Met Gala 2023 ในธีม คาร์ล ลาเกอร์เฟล A Line of Beauty และนี่เป็นครั้งแรกบนพรมแดงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Met Gala 2023 ของซงเยคโยและเจนนี่BLACKPINKโดยซงเยคโยสาดออร่าสวยสะกดสายตาด้วยลุคจาก Fendi Spring Summer 2023 เรียบหรูแต่มี detail สวยหวาน สง่างามมากซึ่งมาพร้อมกับแซชบรันสควิก CEO แห่งเฟนดิ ขณะที่เจนนี่BLACKPINKเฉิดฉายเดี่ยวในฐานะ GBA ของชาแนลเลือกใส่ชุดชาแนลวินเทจจากรันเวย์ Chanel Fall 1990 ที่ดีไซเนอร์ผู้ล่วงลับคาร์ล ลาเกอร์เฟลเป็นผู้ออกแบบ